น้ำอ้อยพาสเจอไรส์ไร่ไม่จน ด้วยคอนเซปต์จากไร่สู่เมือง เริ่มจากความหลงใหล และความเชี่ยวชาญในการปลูกต้นอ้อยกว่า ห้า ทศวรรษ นำไปสู่การพัฒนาสายพันธุ์อ้อยพันธุ์คั้นน้ำ ให้สามารถมีผลผลิตได้ตลอดทั้งปี ให้รสชาติหอมหวานปานกลาง ถูกใจผู้บริโภค เป็นสินค้าน้ำอ้อยพาสเจอไรส์เพื่อส่งออกสินค้าไปทั้งในและต่างประเทศ อาจเรียกได้ว่าเป็นน้ำอ้อยพาสเจอไรส์เจ้าแรกและเจ้าเดียวในไทยเลยก็ว่าได้ เพราะหลังจากเดินหน้าเข้าหาหน่วยงานภาครัฐ ต่อยอดธุรกิจไปได้ไกลกว่าเดิม ด้วยการนำเทคโนโลยีพาสเจอไรส์มาช่วยยืดอายุน้ำอ้อย จากปกติอยู่ได้แค่ สาม วัน ทำให้สามารถเก็บได้นานขึ้นถึง ยี่สิบ วัน มีให้เลือกถึง สาม รสชาติด้วยกัน นั่นก็คือ น้ำอ้อยพาสเจอไรส์สูตรดั้งเดิม น้ำอ้อยผสมวุ้น และน้ำอ้อยดำ รับรองว่าเมื่อดื่มแล้วจะสดชื่น หอมละมุน คุณประโยชน์เต็มขวด ความสำเร็จของไร่ไม่จน ไร่ไม่จน ความสุขสดชื่นจากอ้อยพันธุ์ดี